สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ tkchannel อยากเชิญชวนท่านได้มาเที่ยวชม วัดพระพุทธบาทศิลานะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าวัดภูม่านฟ้า ครับผม ถ้าไม่เอ่ยถึงปราสาทหินพนมรุ้ง และปราสาทเมืองต่ำที่นี่ วัดพระพุทธบาทศิลา หรือวัดภูม่านฟ้า จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ที่อลังการสุดขอบฟ้า ที่ทุกท่านจะต้องหาเวลามาเช็คอินสักครั้ง เมื่อมาเยือนถิ่นบุรีรัมย์ครับ สวยงามมากครับ ตามผมมาเลยนะครับ เดินทางมาสะดวกครับ พิกัดเส้นทางหลวงชนบท เชื่อมระหว่างอำเภอนางรองและอำเภอลำปลายมาศครับ สาย 2073 ครับ ห่างจากอำเภอนางรอง 18 กิโลเมตร มีโอกาสอย่าลืมมาเช็คอินนะครับ วัดภูม่านฟ้า อลังการสุดขอบฟ้า แห่งใหม่ของจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม วัดภูม่านฟ้า เริ่มทำการก่อสร้างเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2562 ครับ และจดทะเบียนเป็นวัดอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ครับผม ปัจจุบันได้รับการบริหารจัดการโดยท่านเจ้าอาวาส พระอธิการสมศักดิ์ สังวรจิตโทครับ สิ่งก่อสร้างทุกหลังครับ ไม่ว่าจะเป็นวิหารพระมหาเจดีย์หรือปราสาท สร้างด้วยหินทรายครับผม ในรูปแบบสถาปัตยกรรมโบราณแบบอินเดียนะครับ ผสมผสานกับของโบราณ สวยงามอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ความงดงามอลังการของสิ่งก่อสร้าง ที่อยู่ในพื้นที่มากกว่า 200 ไร่เท่านั้นนะครับ ภายในวิหาร พระมหาเจดีย์และปราสาท ท่านก็จะได้ชมความสุนทรี ความงดงามของการแกะสลัก ที่สวยงามด้วยช่างศิลป์ที่งดงาม วิจิตรบรรจง สวยงามมากทีเดียวครับ เหมือนที่ภาพที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ ช่างศิลป์กำลังแกะสลัก เสา พระวิหารประดิษฐาน หลวงปู่หิน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ศิลปะแบบอินเดียครับ เสาทุกเสาและผนังรายรอบพระวิหารเบื้องบน ท่านจะเห็นการแกะสลักอย่างสวยงามวิจิตรบรรจง ซึ่งหาดูได้ยากทีเดียวครับ ส่วนหลังคาโดมบนฟ้า ท่านก็จะได้ชื่นชมภาพจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งกำลังวาด อย่างไม่เสร็จครับ สวยงามมากทีเดียวครับ มีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวชมนะครับ ภูม่านฟ้า อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม แกะสลัก หินทรายนะครับแกะด้วยมือเลยนะครับนี่สวยมากครับผม มองด้วยสายตาขณะนี้นะครับ การก่อสร้างน่าจะเสร็จไปแล้วประมาณ 60% ครับ ภูมิทัศน์รายรอบกำลังได้รับการปรับปรุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งก่อสร้างอาคารสถานที่นะครับวิหารพระมหาเจดีย์ และสิ่งอื่นๆอีกมากมาย ภูมิทัศน์ภายนอกกำลังได้รับการ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ ด้วยการปลูกต้นไม้ยืนต้นนะครับและก็ไม้ประดับต่างๆนะครับสวยงามมากทีเดียวนะครับ อีกประมาณ 4-5 ปีนะครับท่านลองกลับ มาเยี่ยมชม นะครับรับรองจะเป็น จุดเช็คอินแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศของจังหวัดบุรีรัมย์ทีเดียวครับผมสวยงามมากครับ ภูม่านฟ้า หรือวัดพระพุทธบาทศิลา อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ขณะนี้ก็มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวประปรายนะครับเรื่อยๆนะครับ อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จัก ใน ระดับประเทศมากมายนะครับแต่ก็มีหลายๆท่านได้มาเยี่ยมชมแล้วนะครับ มีโอกาสอย่าลืมนะครับ วัดภูม่านฟ้า หรือวัดพระพุทธบาทศิลา อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมสวยงามมากครับ สระบัวรายรอบองค์พระมหาเจดีย์ครับ สวยงามมากครับ ดอกบัวบานสะพรั่งตลอดทั้งปีครับผม ที่ท่านกำลังชมขณะนี้คือพระมหาเจดีย์นะครับ ที่สร้างขึ้นด้วยหินทรายนะครับ แกะสลักลวดลายด้วยมืออย่างสวยงามนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่ล้อมรอบด้วยสระบัวที่บานสะพรั่งตลอดทั้งปี สวยงามมากครับ รูปปั้นหลวงปู่ทวดนะครับ ประดิษฐานอยู่ข้างๆกับ วิหารหลังใหญ่มากทีเดียวนะครับ ซึ่งกำลัง ก่อสร้างยังไม่เสร็จครับผม สิ่งก่อสร้างที่มองเห็นคล้ายปราสาทสามหลังแห่งนี้ ครับ ก็สร้างด้วยหินทรายเช่นกันนะครับ สวยงามมากครับ นะครับ ทางวัดมีจุดประสงค์ต้องการสร้างเพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดการก่อสร้างปราสาท ในสมัยโบราณ และในสมัยปัจจุบันนะครับ สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เพียงแต่แตกต่างกันในเทคโนโลยีในการก่อสร้างเท่านั้นครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นจุดประสงค์การก่อสร้างของวัดนะครับ ต้องการ ชี้ให้เห็นถึงเจตนารมณ์ ความรักและความศรัทธาในพุทธศาสนานะครับ ที่ต้องการอนุรักษ์และก็สืบทอด ต่อไปตลอดกาลเป็นพันพันปีครับ อย่างไรก็ตามครับ การก่อสร้าง สิ่งก่อสร้างปราสาทหิน สามหลังที่มองดูนี้นะครับ ก็เคยมีดราม่าครั้งหนึ่ง ว่าเป็นการลอกเลียนแบบการก่อสร้างจาก ปราสาทหินนครวัดครับ แต่ในที่สุดกระทรวงการวัฒนธรรมแห่งประเทศกัมพูชาก็ได้ออกมาประกาศแล้วครับว่า ไม่มีการลอกเลียนแบบแต่อย่างใด ครับผม สิ่งก่อสร้างที่มองดูคล้ายเป็นปราสาทสามหลังนั้น เป็นการก่อสร้าง ตามรูปแบบที่เกิดจากนิมิต หรือจินตนาการเท่านั้นครับ มีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวชมนะครับ วัดพระพุทธบาทศิลา หรือวัดภูม่านฟ้านะครับ อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ชอบ ขอบคุณสำหรับกดไลค์ Subscribe ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆของ tkchannel ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เนี่ย ปราสาททั้งหลายยังไม่ได้แกะสลักเลยนะ
ยังใหม่อยู่นะ
เดี๋ยวจะ
ดูแล้วน่าจะประมาณสัก 60%
ประมาณ2-3 ปีได้นะที่ ไม่มีตังค์เลย เอาหินมาจากไหน
ไม่รู้นะ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะเนี่ย
หินทรายทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
แล้วก็ต่อไปมันจะเป็น
ถ้าหน้าร้อนอย่างนี้ต้องปลูกต้นไม้
แลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะเนี่ย ตรงนี้รู้สึกจะสังกัดอำเภอนางรองนะ ใช่ไหม สวยมาก
วัดภูม่านฟ้า นางรอง บ้านตาสิงห์
เหมือนอินเดียเลยนะ เหมือนประเทศอินเดียนะ จะสวยกว่าเยอะ
คนจะมาเที่ยวได้เยอะเลยนะนี่เนาะ แค่ไหน
จอดแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวต้องไปเก็บภาพข้างนอกก่อน รออยู่ในรถอยู่ เพราะว่าตอนภาพทางเข้ายังไม่ได้เก็บเลย